กาบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน,น้องๆทุกท่านครับก็บผมสแสแบงแห่งคนรักเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทกงองพระบาทสมเด็จพระปร,ะประมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านไปเรร็วหน่อยนะครับท่านชักช้าไม่ได้ครับเรามาดูครับว่าเหรียญน,นี้เป็นปีพศอ,อะไรจํานวนการผลิตจี่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ และที่น้ำมันขับเลรยที่ผ่านกรใช้นั้นตกอยู่ที่เลรวละประมาณเท่าไรนะครับสำหรับวันนี้ผมจะไม่ได้มาบอกเก่าอะไรครับผมจะมาบอกว่าจุดขายของเหรียญนี้ปีพศนี้อยู่ตรงไหนนะครับท่านนี่ครับมาดูครับลักษณะของเหรียญก็เช่นเดิมครับท่านเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดครับคิวบ์นิเคิลอยู่ด้านนอกตัวด้านในก็สีทองล้วนล้วนนะครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ไม่ทําการล้างครับก็เลยดําปีแบบนี้ครับท่านไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกแน่นอนครับท่านจุดแรกที่จะรับซื้อใช่ไหมครับจะบอกเลยครับนี่ครับตรงกลาง คิวปนิเกิลกับสีทองต่อกันนี่ครับเนี่ยติดต่อกันนี่นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมีรอยแตกเลาครับเขาเรียกว่าเหรียญเส้ไตรครับท่านนี่ครับลักษณะในแบบนี้ครับนี่ครับแล้วมาดูด้านหลังครับนี่ครับยิ่งไปกันใหญ่นะครับนี่ไหมแตกใหญ่กว่าเดิมครับเนี่ยด้านหลังครับนี่ครับคิวปอนิเกิลกับสีทองนะครับถ้าล้างออกแล้วท่านจะเห็นเหรียญแบบสามขอบทันทีนะครับเพราะว่าสีทองจะมีอยู่สองขอบครับอยู่ตรงกลางนี่ครับนี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยอักษรบิวพอชองสงห้า้ยสามสิบสองครับท่าน สำหรับปีสองห้านี้จำนวกนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อล้านเหรียญผลิตพอดีครับท่านในระดับ u ู C ในเหรียญที่ปกตินั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยหสบาทครับ UNC นะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นขอให้อยู่ที่เหรียญละ4ี่ิเอ้สา0สิบถึง4ี่บบาทเท่านั้นเองนะครับท่านพูดกลับไปกลับมาแล้วก็ผิดอยู่เรื่อยเลยครับเนี่ย สวยงามมากน,นะครับมี2จุดนะครับจุดหนึ่งคือจุดนี้ครับจุดที่2คือปี3านี้นะครับถ้ามีแบบนี้ครับท่านจะได้ักีครับหนึร้อยไอ้สองอบาทถึง300บาทเลยนะครับ